โอ้นะ ให้ผมเล่นเกมเถอะไม่แก้วทำไมล่ะ อะไรวะนะ โอ้ย ไปแล้วจรวด ยิงจรวดขึ้นไปอ่ะ หรือว่าจะมาบึ้มบ้านตัวเองวะ ไม่นะ โอ้โน เหมือนกูทำลายบ้านตัวเองละ เรียบร้อย มาแล้ว เรียบร้อย มาแล้ว บึ้ม บ้านระเบิด โอ้โห เกิน โอ้ my god โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 961E นะครับผม โดยวันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยนะครับผมโดยวันนี้แมปที่ผมจะมาเล่นก็คือ Need More Playtime นะครับผม นั่นก็คือเหมือนแบบอยากเล่นเกมอะไรเงี้ยนะครับผม ประมาณนั้น แต่น่าจะแบบมีอะไรให้เราทำกันอยู่ในแมปนี้นะฮะ จะเป็นยังไงก็ต้องลองเข้าไปดูนะครับผม Let's go มาถึงเราก็เลิกเรียน เลิกเรียนเราก็จะกลับเข้าบ้าน ในที่สุดก็ถึงบ้าน ฉันอยากจะกลับไปเล่นเกมที่ฉันชอบสักทีแล้ว ก่อนอื่นต้องลงจากบัสก่อน มาแล้ว ไป เข้าบ้าน เปิดประตู สวัสดีครับพ่อ มาแล้วเหรอลูก เดี๋ยวผมขอเข้าไปห้องเพื่อเอากระเป๋าวางก่อนนะ เข้ามาแล้ว เอาละ เก็บกระเป๋าก่อนเลย เก็บกระเป๋าแล้วไปไหนต่อ มันบอกให้เราไปอาบน้ำ โอเค อาบน้ำ ตรงนี้เหรอ เอาดิ อาบเลย ถ้างั้น อาบเลย โอ้ย ชุ่มฉ่ำ เอาเฮ้ยหลุด กดใหม่ ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำ เออ สบาย พออาบน้ำเสร็จก็จะไป ใส่ชุดนอน เตรียมนอน ไม่ใช่เตรียมเล่นเกมกลางคืน สนุกแน่ๆเลยคืนนี้ นี่แต่งเสร็จแล้ว เอาเป็นอย่างนี้เลย Turn on computer โอเค เปิดเลย เล่นซะหน่อย ทำการเปิดคอมมันขึ้นมา แม่บอกว่าแม่จะไม่ได้ยินนะ ได้ยินเสียงอะไร มันมีเสียงรบกวน ฉันบอกไปแล้วไม่ใช่เหรอ ห้ามเปิดคอมพิวเตอร์ เอาละ กูเตรียมละ โอ้ แม่ทำไมถึงเข้ามา ผมยังไม่ได้อันนี้เลย อะไรอย่างเงี้ย แย่ละ แย่ละ แย่ของจริงละ ลูก ทำไมลูกบอกว่าจะไปเล่นพรุ่งนี้ ผมอยากเล่นเกมนะฮะ <laughs> ไม่ดี มันเป็นคำตอบที่ไม่ดีนะ โอเค ปิดมันแล้วก็ออกมา โอเค ได้ เอาไว้เล่นพรุ่งนี้อะไรสักอย่าง เอาเล่นพรุ่งนี้ก็ได้ โอเค ต้องไปทำความ อ๋อ ต้องไปเก็บขยะนะฮะ ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด น่าจะใช่นะฮะ ฮึบ เปิดประตูก่อน ใช่แล้วล่ะ ใช่ละ โอ้ ต้องเก็บขยะปะโถเอ้ย ทั้งวันเลยวันนี้ ที่โรงเรียนก็ไม่ดีกลับบ้านมาก็ว่าจะเล่นเกมก็ไม่ได้เล่นน่ะ โถ่ เก็บก่อนก็ได้น่าจะให้เล่นแล้วถ้าเก็บแล้วก็น่าจะได้เล่นน่ะ น่าจะได้เล่นในห้องนี้มีไหม มีน่ามี ครบยังเนี่ยยังใช่ไหม ขาดหนึ่งนะ อีกหนึ่งอยู่ไหนนะ แต่เมื่อกี้เหมือนในห้องน้ำน่าจะมีนะอันหนึ่งเห็นอยู่ อันน่ะใช่จริงๆด้วย เก็บก่อนก็ได้ แม่น่าจะให้เล่น พอเก็บเสร็จ ต้องไปคุยกับแม่แต่อยากคุยกับพ่อแบบให้พ่อพ่อฮะพ่อฮะไปคุยให้หน่อยได้ไหมไม่ได้หรอกลูก <laughs> ลูกต้องทำด้วยตัวเองโอ้แย่จัง ไม่ก็เราจะลองคุยกับพ่อดูจะได้ ตอนเรียบร้อยแล้วให้ผมเล่นตอนนี้ได้เลยไหม ไม่ ไปเอาน้ำมาให้แม่หน่อย โอเคได้ไม่มีปัญหาบาย น้ำนะน้ำเนี่ยเหรอ เฮ้ย insert น้ำเลยเอ้ย เป็นน้ำมันแปลก นี่แกใส่อะไรลงไปในน้ำเนี่ย หึ ก็น้ำเปล่าธรรมดาโอเค น้ำเปล่าธรรมดา สีมันไม่ค่อยธรรมดาเท่าไหร่ โอ้ขอบคุณมากนะ โอ้นะให้ผมเล่นเกมเถอะ ไม่ แก้วทำไมล่ะ ลูกยังต้องไปทำความสะอาดห้องน้ำ วันนี้ ได้ เอาอีกแล้วทั้งวันเลยวันนี้ คุยกับขี้ <laughs> คุยกับขี้ ไม่เขียนว่า talk ปะเมื่อกี้ talk to mom ไปคุยกับแม่แกเสร็จแล้ว แม่ให้ผมเล่นตอนนี้เลย ขอบใจมากนะแต่ยังเหลืออีกหน่อยให้เพจให้เล่นเลยได้ไหม ต้องมีบางอย่างต้องให้ทำก่อนนะ แย่จริง ทำไมล่ะทำไม ก่อนอื่นก็ต้องไปเช็ดพื้นที่ โอเค ไปเช็ดพื้นนะฮะ ขั้นตอนต่อไปเช็ดพื้นเช็ดพื้นนี่ไงเช็ดพื้น นี่ อันแน่ อันนี้ต่อ ตึ๊บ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 เอ๊ะแต่เมื่อกี้ตอนที่เดินเข้าไปในห้องแม่มันมีอันนั้นก็มีนี่ไงนี่ไง เช็ดเสร็จต้องให้แล้วนะ ทำถึงขนาดนี้แล้วต้องให้แล้ว ใช่ไหมล่ะ คุยกับแม่เลย โอเคให้ผมเล่นเลยได้ไหม ทำเร็วดีนี่ แต่ยังมีให้ทำอีกนะ เอ้า อะไรล่ะ ลูกต้องทำกับข้าวสินะ ข้าวเย็น ไม่ทำให้ปิดประตูก่อนเลย เดี๋ยวยุงเข้า ยังไงอะ ตู้เย็นเนี่ยเหรอ เฮ้ย เบอร์เกอร์เหรอ อ้าว insert ไปเลย เฮ้ย เบอร์เกอร์ไหม้ เบอร์เกอร์ไหม้แล้ว เฮ้ย เฮ้ย ออกดิ ออกไง อ๋อ อ๋อ มันต้องรอเวลาปะ อ๋อ โอเค รอเวลา เบอร์เกอร์นี้เพื่อแม่ ไป ต้องได้แล้วจังหวะนี้ เอากดได้ไหมเนี่ย เอายังไม่ได้ใส่จานเหรอ โอ้ ไม่ได้เหรอ ใส่จานก่อนนะ โอเค นี่ครับ อาหารของแม่ ดูดีนะ ทำเองเหรอเนี่ย ใช่แล้ว เอาละ เป็นอะไรที่ดีนะ ขอบคุณมาก แล้วให้ผมเล่นได้ยัง โน ยัง ต้องไป refill อะไรวะ อ่านไม่ทัน โอเค ได้ เฮ้ย refill อะไรวะ refill fuel the car fuel นะ แก๊ส เนี่ย อ๋อ เอานี่ไง ถังน้ำมัน เติม เสร็จแล้วก็ต้องไปคุยกับแม่ต่อ ขอร้องละฮะแม่ ให้ผมเล่นเถอะ โอเค เสร็จแล้ว โอเค เยี่ยมเลย แต่ยังให้ผมเล่นเหรอครับ ตอนนี้ ยังไม่ให้ ยังไม่ให้นะ น่าจะยังไม่ให้ อ๋อ โห ลากยาวเลย ฮะ อ้าว เลยเวลาแล้วเหรอ โอ้โห ต้องไปนอนแล้ว บ้าจริง เราใช้เวลามากไปเหรอเนี่ย โอ้ เถียงไม่ออกเลยเรา โอเค ตามที่แม่บอก หรือว่าผมต้องแอบเล่นแน่ในตอนกลางคืนอะ เฮ้ย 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 นอนแบบไหนนะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 มันเศร้าขนาดนั้นเลยเหรอ บึ้มเลยเหรอ โอ้โห วูม เอา พอตื่นมาตอนเช้าปุ๊บ อ้าว เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้เนี่ย มันเรียบร้อยดิ ไฟไหม้ดิครับ <laughs> เกิด <laughs> Good ending ลองเล่นอีกรอบ ลองเล่นอีกรอบ กลับมาจากโรงเรียน เข้าไปปุ๊บ แล้วก็ เก็บกระเป๋า ลองเก็บกระเป๋าก่อน ไม่ต้องลอง มันต้องเก็บอยู่แล้ว โอเค พอเก็บเสร็จปุ๊บ ไปอาบน้ำใช่ไหม ปุ๊บ อาบน้ำ เราจะลองแบบ ไม่ทำตามแม่ดู เที่ยวเนี้ย เมื่อกี้มันเหมือนมีแบบปุ่มให้กดแบบเล่นเกมแม่งเลยอะไรเงี้ย ใส่เสื้อเลย ใส่เสื้อเลย เฮ้ย ใส่เสื้อ ใส่เสื้อ ไม่ใช่อันนี้ ใส่เสื้อนะฮะ เสร็จแล้ว ไงต่อ เปิดคอม เล่นคอม รอแม่มา แล้วลองจะลองคุยกับแม่ปุ๊บ แล้วเล่นเลย เสียงเปิดคอม แม่มาแล้ว <laughs> แม่มาแน่ เอาแล้ว โดน โดนเรียบร้อย เล่นมันอื่นเลย เป็นไง แล้วมันข้ามอะไรไหมเนี่ย หรือว่าต้องรอ โอเค รอ โอเค ต้องทำเดี๋ยวนี้ไหน เอาลอง ไม่นะ <laughs> เดี๋ยว อันนี้ลองฉากเดิมใช่ไหม เล่นเลย ปึ๊บ นี่ไง ไม่ทำตามไง ทำไมยังไม่ไปอีกลูก นี่ ไง ผมขอเล่นก่อนนะ วันนี้เป็นวันชิลอ่ะ เฮ้ย เป็นไง ไม่เป็นไรทำ <laughs> ว่าโดนแน่ จริง เอาแบบนี้ใช่ไหม จะเล่นต่อ ได้ ถ้ายังไม่เปลี่ยนก็ ไม่ แย่ละ แย่ละ no <laughs> Bad end <laughs> Bad end ลองเล่นอีกทีดิ อาบน้ำเสร็จปุ๊บเราก็ไปแต่งตัวเหมือนเดิม ลองดูทำเหมือนเดิมทุกอย่างอ่ะ มันทำได้แค่นี้ครับ เพราะว่า ตาม เราต้องแต่งตัวก่อนแล้วเนาะ เราก็เปิดคอมเลย <laughs> เปิดคอม เอาแยะ เอาแยะ กู ใช่ที่จะลองแบบเดินออกไป คุยกับพ่อ ให้พ่อทำ ให้พ่อช่วย พ่อ help help คุยกันไปก่อน โอเค เราไป อะไรนะ เก็บขยะใช่ไหม จริงๆด่านแรกเขาเก็บขยะแต่เราคุยกับพ่อเลย ผมมีคำถามอย่างหนึ่ง มีอะไรเหรอ อะไรนะ โอเคผมอยากเล่นเกม เอาอีกแล้ว ต้องตั้งใจทำอะไรบางอย่างนะลูก เอาแล้วโอ้ยพ่อแม่ทะเลาะกัน <laughs> เฮ้ย ว่ายังไงนะ แม่ว่าไม่พ่อก็ไม่เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  บ้านแตกแล้วโอ้ <laughs> ลองสักตาดิ ลองดูดิมันมีไหมแบบไม่บึ้มเนี่ยใช่ไหม ต้องมีบ้างแหละที่ไม่บึ้มอ่ะคุยกับพ่อก็ยังบึ้มเลยบ้านแม่งตีกันจนบึ้ม ลองดูดิ จะเล่นคอมมาเฮ้ยจะเล่นคอมมา ไม่ได้เล่นเลยอะ มาแล้วไม่มาแล้ว เรียบร้อยกูหูชาเรียบร้อยลูกไง เอาละเอาละ โอเค เก็บขยะใช่ไหมได้เก็บขยะ ได้เลย เราจะลองสำรวจดูว่ามันมีอะไรบ้างด้วยเนาะที่แล้วเราไม่ได้สำรวจเฮ้ยมันมีปืนไฟที่มันยังไงวะเนี่ย ต้องเติมหรือเปล่าอ๋อต้องเติมนะฮะเราไม่จำเป็นนะฮะถ้าเติม เดี๋ยวเราไปทิ้งขยะก่อนมันต้องมีบ้างแหละที่ขัดคำสั่งได้ใช่ไหมเราจะลองสำรวจห้องด้วยแหละเรื่องของเรื่องอะ ในโรงรถเอ้ยโรงรถเข้าทางนี้ได้เยี่ยมถังขยะแต่เดี๋ยวผมเห็นอะไรบางอย่าง นั่นอะไร อะไร do not touch เอ้ยอันตรายห้ามกด ไหน มันเป็นยังไง เอ้ยเอากดไปแล้วอะไม่เป็นไรเอ้ย เชื่ออะไร เฮ้ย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  อะไรวะน่ะ โอ้ย ไปแล้วจรวด ยิงจรวดขึ้นไปอ่ะหรือว่าจะมาบึ้มบ้านตัวเองวะ ไม่นะ โอ้โน เหมือนกูทำลายบ้านตัวเองละเรียบร้อย มาแล้ว เรียบร้อยมาแล้ว บึ้ม บ้านระเบิด <laughs> เกิน โอ้ my god โอ้บ้านพังเลย <laughs> จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเป็นไงฮะก็ลองมาเล่นในแมปที่แบบผมไม่เคยเล่นอะไรอย่างนี้ก็น่าจะสนุกดีนะครับผมใครสนใจก็ นี่เลยนะครับผมตามที่ผมขึ้นไว้ตรงนี้เลยนะฮะตรงนี้เลยนี่นะเดี๋ยวก็จะมีปักไว้ข้างล่างคลิปนะครับผมว่านี่คือ map ที่ผมเล่นนะฮะอะไรประมาณนั้นนะฮะโอเคก็สมควรแก่เวลาแล้ววันนี้ก็ไม่มีอะไรให้ทุกคนดูละถ้าใครชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมตรงนี้เลยนะฮะกระดิ่งนะครับผมกดไปนะครับผมมันไม่เสียตังค์นะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ